โอ้ เสียเงินตั้งซื้อตั้งหลาย แย่แย่แย่แบบนี้บ่ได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 ้ บ่ได้การละ ไฟ ไฟ ไฟ
อิหยังมาเอิ้นตั้งแต่เช้าแต่เดี๋ยวนี้โอ้
อิหยังนี่ ขายรถอิหยังให้นี่ ขี่ไปบ่ทันได้ฮอดบ้านอยู่ มุ่นล่ะโอ้แย่อีหลีเป็นหยังคือเป็นคนแบบนี้ คือบ่ขายรถดีๆให้แหน่ ฮะไปถามอีหลีเถอะ เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้
อิหยัง ก็ ก็ขายตามสภาพก็บอกอยู่มันก็มันก็บ่ได้เป็นหยังนั่นล่ะตอนขี่ไปก็คือจังร่างอยู่ก็คุยกันได้อยู่ก็ว่าเออมันก็ได้ครับตามสภาพตามราคาแล้วมันก็ขี่ได้ล่ะตอนขี่ออกจากห้องไปนั่นน่ะ ก็คือยังบอกกันแล้วตกลงกันแล้ว มันเป็นหยังก็อธิบายให้เขาฟังดิ
ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นรถแต่งอะนะแต่มันก็บ่ขนาดนั้นนะมั้งข้อยว่านะ กำลังสิกลับ ขี่รถเข้าปั๊มไปเติมน้ำมัน ขี่ออกไปได้คราวเดียว ขี่บ่ได้เลยแหม
ขี่ออกจากห้องไปแล้วไปเติมน้ำมัน แต่มันบ่ฮอดบ้านมาติเติมน้ำมันเติมน้ำเติมน้ำมันสีใดล่ะ
เติมน้ำมันสีใดบ่นี่ข้อยขี่ไปที่แรกนะข้อยแนมเบิ่งแต่ไกลๆแล้วมันสิมีสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีน้ำเงิน ข้อยก็ไปเลยแหล้วจอดป้ายหม้องสีน้ำเงินนี่แหละคือจั่งสีรถข่อยนี่ล่ะคือจั่งคันซื้อไปนี่โอ้ยสุดยอดเลย สีเดียวกันน้ำมันเดียวกัน จ้าบขนาด
ฮะ เติมสีน้ำเงิน ว่าเบิ่งป้ายบอกว่าเติมอีหยังไปเดี๋ยวนี้
บ่เบิ่งจั่งใดข้อยก็บอกแล้วข้อยเบิ่งแต่ไกลๆพุ่นนี่ มันเขียนว่าอิหยังก็วะ เอ่อ บี เจ็ด อิหยังสักอย่างนี่ล่ะ ข้อยเติมมันนั่นล่ะเต็มถังหมอกกอก
เต็มถังบอกกว่ากเลย มันบ่เกี่ยวกับรถเฮาเลยล่ะคุณ ไปร้านสร้างเด้อ
อืม ไปร้านสร้างบ่ ไปเฮ็ดหยังเขาบ่ได้รู้จักกันกับเขาเด้ เจ้าสิให้ข้อยไปหาเขาให้หยัง โอ้เจ้าก็ได้ข้อยมาหาเจ้านี่ข้อยไปซื้อรถนำเจ้านี่แหมข้อยจะมาถาม มันเป็นอิหยังกันเนี่ยรถนี่ เขาเฮ็ดมาจั่งใดนี่รถนี่เจ้าขายให้ข้อยแบบใดนี่ฮะ
มันบ่ได้เกี่ยวกับรถเฮาเลยมันเกี่ยวกับตัวตัวเติมน้ำมันผิดคุณไปร้านทางให้มันดูดอกให้ คุณ
เอ้าบ่ อุ้ย ข้อยบ่รู้แล้วเนาะเติมตามสีรถแล้วเนาะ รถสีนี่ข้อยก็เติมสีนี่แล้วก็สิไปรู้ซะบ่ อืมคันซั้น เดี๋ยวผมไปหาสร้างก่อนเด้อแย่แย่แย่แบบนี้ อัน คันรถคันละสองพันห้า ข้อยยังถ่ายอยู่เด้อ ไปก็ได้
ลูกค้าแต่ละคนเนาะ เหนื่อยใจ